นะครับวันนี้ออกล่าอะไรครับ
ปลาดุก
ออกล่าปลาดุก <laughs> ออกล่าปลาชะโดครับนี่เกี่ยวด้วยปลาดุก
อุ้ยไม่ไม่ใช่ปลาชะโด ตึงอีกแล้ว บ่อที่คุ้นเคย
หมายบ่อครับไม่ได้มานาน มา
จะหมันหรือเปล่า
มาลองดูครับว่าจะเป็นยังไง
อ๊อบ
โอ้โหเปรียวจัดปลาดุก
หรือเราจะเก็บเหยื่อไว้ผัดเผ็ด
<laughs> มา ไป ปู อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ตีไปแล้วสองไม้ครับใส่ทุน วิ่งดีจังวิ่งดีจัง
ไอ้ลูก พาชะโดมาให้พ่อลูก
<laughs> มาให้มันลุ้นกันครับว่าจะสำเร็จหรือไม่ ตีนี่คันนึง
แล้วเรามาดูกันตอนต่อไป
มาเกี่ยวคันต่อไปมั้ย ปุ๊
ลูกไพลีน
เฮ้ยเฮ้ยหายอะไรก็ทุนหายไม่ชัด
นี่เขาข้างสลิงนี่
ฮะอ๋อ ว่าหาย
ลองดู
มา
ว่าตีไปข้างหน้าไปด้วยเลย
นี่นะ เบสไม่ได้ตีนานด้วย ตีออกป่ะ โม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  โอ้โห <laughs> ตีไม่ไป เอ๊ะ รอเวลาครับ ลั่นเมื่อไหร่เจอกัน นี่ ตรงนี้ล้อข้างแล้ว
เราว่ายน้ำอยู่ลึกว่ะ
อืมคนนี้โอ้โหวิ่งดีจัดครับป๊อด
เขาเรียกว่าอะไรนะ มาล่อ
<laughs> โอ้วิ่ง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 
เป็นไงมาล่อครับมาล่อ
โอ้ โหมานี่นะครับได้วิ่งเดียว
จะขึ้นแห้งอ่ะ จะเข้ากระป๋อง
<laughs> สิบนาทีผ่านไปครับยังอยู่ดีเฉย
ไง
<laughs> โอ้โหวิ่งดีจัดครับ
ไม่โดนนะเห็นวิ่งเงี้ยไม่โดน
ไม่โดนนะปลาดุกวิ่ง
มาดูนี้ แล้วน่ะ
ฮะ
ปลากาดอยู่
ทุนหายอ่ะ
ยังมันไอไอโดโกนอยู่น่ะ อ๋อเดี๋ยวได้วัด
อ๋อ อ๋อ
ต้องให้บุ๊บ
หายไปเลยนะ
เออ
ทุนมันเล็กไปเปล่า
ไอโดมันเล้าอยู่น่ะ
นี่ครับหลังจากที่ตกปลาสำเร็จทำอะไรครับ
หอยกาบ
ตัวใหญ่ปะ
นี่
โอ้โหนี่ครับเล่นหอยกาบซะแล้ว
อุ้ย โย เรามีแผ่นส่ง
อืมปลาไม่กินนะครับ
นี่นี่
อืม ไหน โอ้โห
นี่
ตัวเบลอเลยนี่
อืมอ้วนๆครับ
โอ้โห
นอนอยู่เลยไม่ได้ขุดด้วยนี่ ใช่ไหมแกแวบ แผ่นซ่องครับ
แผ่นสองแผ่นสอง
<laughs>
แผ่นแรกไม่สำเร็จครับปลาไม่แดก
ปลาไม่แดก นี่ครับ อือ
โชว์หน่อยครับได้เยอะไหมครับ ในถุงไง เยอะป่ะ โอ้โหนี่ครับงมแป๊บเดียว เกือบเต็มถุงเลยครับ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวลองย้ายไปฝั่งนู้นมั่ง
สุดยอดนี่ตัวใหญ่ๆเลย
อันนั้นมันห้อยอะไรที่ไม่งมอ่ะ
เมนูอะไรเมนูอะไร
หอยอะ
หอยฟาดหรือหอยกาบ
หอยกาบไหมเหรอ
เมนูอะไรครับเนี่ย
เนี่ย ผัดน้ำมันห้อย
อืมสุดยอด
อันนี้มันห้อยห้อย